โอเค ทักทายสบายดีพี่น้องบ่าวเพิ่นมาเปลี่ยนหลอดไฟให้น้องเอาเฮ็ดหยังกินอ่ะนี่
แกงบักถั่ว
แกงหมักถั่วเดี๋ยวเปิดไฟก่อนพี่น้องแกงหมักถั่วคั่วใส่น้ำมันหมูก่อนหน่อยนึงแล้วจะเอาน้ำลงน้ำหลังแม่นปะ
<laughs>
ถ้าได้กระ
ใส่น้ำก็ได้ค่ะ
ถ้าได้กระเทียมใส่นี่คักเลย
ใส่น้ำน้อยเดียวอ่ะ
ใส่น้ำหน่อยนึงเนาะเฮ็ดเป็นแบบคั่วบ่ถึงขั้นว่าแกงคั่วเอาใส่อ่ากระเทียมหน่อยนึงแล้วก็ใส่อ่าซอสหอยใส่อ่ารสดีลงไปนี่สุดยอดเลยแล้วนี่
บ่มีกระเทียมนะรสดีก็บ่มีซอสน้อยก็บ่มี
แต่ แต่ว่ามันมันบ่มีมีแต่ใส่แต่เกลือกับแป้งนัวแล้วจบเนาะ
เดี๋ยวใส่ประมาณ
เฮ็ดใส่
ถ้าใส่แป้งนัวแล้วก็ชุบ
เฮ็ดใส่เท่าที่มีเลยไปเดี๋ยวบ่าวเพิ่นไปแปลงหลอดไฟให้น้องๆก่อนมืดตื้อๆเลยนี่เด้อยู่แบบมืดๆเลยโอ้นี่แต่เก่าเราได้แต่บ่ได้จักหลอดเนาะเอ่อหลอดนี้หากระแปลงแปลงได้แล้วนอนกันแนวนี้เลยเหลือแต่หลอดทางนอกนี่บ่มีต้องได้ต่อต่อหลอดนี้เปลี่ยนหลอดไฟให้เด็กๆก่อนมันมืดหลอดไฟขาดอ่ะมาเที่ยวเที่ยวกันมาเนี่ยมันขาดตลอดเปลี่ยนเบิดล่างเลยเนาะจับไว้
บ่เปลี่ยนหมดล่างมันบ่น่าจะมันยาว
อืมมันต้องได้เอาหลอดออกก่อนเอามันเป็นจังไดโอเคนี่ละเอาบังจับไว้
ตัวอยู่นานนะเมื่อวานนี้แปลงใดอย่างไปก่อน
โลกิ้งไปงัดตั้งมาพี่ก่อนเฮ็ดเนี้ยงัดมานี่มานี่เปลี่ยนไปเอามาอืมเอาซองนี่
นั่งอยู่ตรงไหม
หลอดไฟอยู่ไหนให้เปิดแปลงให้ไหมกิ้ง
ตอนนั้นพอแปลงให้แล้วมือมือนั้นดับแล้วบุ๊บเอาเกาเกากี้เห็ดไปย่างของมันไปอยู่หันน่ะมันเสียบเลย
เออเอากิ๊กแปลงไปเอากิ๊กไปใส่มาเนี่ย
บุ๊บเมื่อกี้อยู่นั่นอยู่เลยไปลูกแกง
โอ้เป็นรูปผู้สาวบ่จ๊ะเมื่อนั้นได้เห็นเด็กน้อยอันป่าสร้างเขาไปเป็นคุ้มเลยได้ย่างไป
เต็ม
โอ้ไอ้ว่าไอ้ไอ้ว่าสิจอดถามพวกเราพากันไปอย่างไอ้ก็ลืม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 จอดอ่าถามเบิ่งเก็บ
อายังบ่ซ้อมไปลำเข้า
นั่นแหละ อยากย้อนอันคล้ายๆคือคิดคิดใส่คิดใส่อันตัวเองอย่างน้อยเลยน่ะ
เอออายังบ่ซ้อมยังไปลำเข้า
เพราะว่า เพราะว่าเด็กน้อยสมัยนี้อ่ะมันมันหายากแล้วที่สิย่างไปเล่นน้ำกันแบบนั้นนะเขาไปเล่นนะนะย่างไปนะ
อืม
โอ้ไอ้ว่าสิไปเบิ่งอยู่เมื่อนั้นน่ะพากันย่างไปพี่น้อง ย่างไปวัยรุ่นด้านผาสร้างย่างไปเล่นนั่น
เป็นสิบเป็นซาเล็กน้อยปักน้อยๆซ้ำมากิ้งก็ไป
ย่างไปเล่นผู้สาวบ้านบ้านห้วยแก่บ้านเพิ่นเจออยู่นำทางระยะทางก็ประมาณ สามสี่ ลักนี่แหละ สามสี่ กิโลนี่แหละ
แต่ว่ามันตอนนั้นตอนนี้เขาจึง
บัดนี้เขาจักโมงเขาสิมาป่ะเนี่ยสมมุติเขาย่างไปเล่นตอนนั้น
โอ้สิบสองโมงหนึ่งโมงมาฮอด้
โอ ย่างไปเป็นกลุ่มเลยได้
บางทีก็สิบโมง
กลายเป็นยอดอาชีพไปเลยยังว่าเพื่อนเห็นโอ้ว่าสิ ไปถามน้องสัมภาษณ์น้องแล้วบ่ได้ไปถาม
ตอนนี้เข้าปยานแล้วตอนนั้น
อันโลต็อก อันเก้าเก่งไปกินข้าวน้ำผู้สาวก็แต่ไปถึงหัวเว้นไปนะ
ไป ไปฮอดพุ่นค่ำแล้วไอ้เพิ่น
แต่ว่าคนค่ำเนาะเขากินข้าวอยู่พี่แล้วจังไปแม่นบ่
แม่น
เออกินข้าวซะก่อนแล้วจังไปเขาไปประมาณหัวซ้ำนี้แล้วนี่เขาย่างไปนี่
คันมีคันมีจุบผู้ใหญ่กับหกโมงครึ่งเจ็ดโมงเขาจึงไป
เขาบ่เขาเขาเจ้าสิบ่ไปอันแต่เว้นนะไปแต่เว้นมันคนหลายเขาสิไปช่วงมืดๆช่วงแบบนี้นี่หัวค่ำซุ่มๆแบบนี้นี่เขาเจ้าย่างไป
อืม
มาเห็น โอ้ย่างไปลิ้นลิ้นน้ำผู้สาวหลายมื้อบ่สิเขาไปสิไปไปลิ้นน้ำเขากัน <laughs> ไปลิ้นน้ำสาวมงกันพี่น้องเอ้ย ให้น้องพาไปเที่ยว บักตุยตุยให้ก็ไปได้บักตุยตุยอ่ะบักอย่างก็ซื้ออย่างคนตุยตุยอ่ะมงอ่ะ
อืม ตุลีนะตุลีอ่ะ
เออ ตุลีแต่
ตุลีจ้อ เขาเอิญว่าตุลีจ้อมันตุยเด้
เออหมอตุยตุยให้ก็ไปยังวะไอเห็น โอ้ย่างไปเป็นกลุ่มเลยเป็นประมาณนี้ประมาณเจ็ดแปดคนนี่แหละ โอเคเรียบร้อย แจ้งแล้วบัดนี้มีไฟ
มันทาวัดเลยเนาะห้อยวัด
เอ่อมีมีไฟไปกินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้อยู่แบบมืดๆมาจากมือแล้วนี่ไม่กิน
สามสี่คืนแล้ว
สามสามสี่คืนละ สามสี่คืนแล้วน้องอยู่แบบมืดๆนี่มื้อนี้มาเพิ่นมา ต่อหลอดไฟเห็นน้อง หลอดไฟกับบ่าวเพิ่นนี่แหละเอามาให้
ปิดก่อนตีบอกปิด
ไปเอาเอาโต๊ะยับไปพุ่นก่อน โอ้อันนี้อันตัวเก่ามันตัวน้อย ตัวเก่ามันตัวน้อย โอเคเรียบร้อยเอาบัดนี้ สว่างแล้ว มาโลต็อกโยนอัน ยกยกไปพุ่น โอเค อันนี้เอาไปเอาไปทิปเลยเด้อ หลอดไฟก็เอาไปทิปมันจะมันเตะเตะ เบี้ย เรียบร้อยพี่น้องเลยเดี๋ยวน้องมองกันเลยพากันกินข้าวเพียงหากหุงข้าวแต่
กินเขาอยู่หันเดี๋ยว
หุงไหมแม่
มันคิดว่าอยากให้
เฮ็ดเฮ็ดกินกินไว้แล้วก็หุงข้าว
เมื่อกี้เขาคิดว่าไม่อยากหุ้งได้แล้ววะเด็ก ว่ามีเขาอยู่มีเขาอยู่ว่าเบิ่ง
ใส่เอามาเบิ่งตัวอันเออ กดลง โอเค กำลังหุงข้าวโอ้หม้อครับ ได้บ่
ถอดถอดออกเลยตัวนี้นะ
อืมทอดก่อนก็ได้ กำลังเฮ็ดกินกินเฮ็ดกินเฮ็ดแล้วแล้วเนาะเฮ็ดแล้วแล้วบ่ยังแต่ข้าวแม่นบ่ ยังแต่ข้าวข้าวเฮ็ดกินเฮ็ดแล้วแล้ว นายกิ่งบ่อยู่นายกิ่งไปอยู่นำแม่ ไปหาแม่ไปนอนพุ่น แล่นไปแล่นมาส่วนหลายนอนพุ่นเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมานอนพี่แล้วเนาะ ส่วนหลายมาเล่นมาเล่นแล้วก็ไปพุ่นไปนอนพุ่น ใส่แนวกินมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งแนวกิน โลตอกยังบ่เฮ็ดกินแต่ผัก มื้อนี้บ่มื้อนี้บ่เฮ็ดผักมื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดมะถั่วเนาะ ได้ผักมาเพิ่นเก็บให้อ่ามื้อนี้ได้หลายได้ถุงนึง มื้อจังมื้อนี้ครับมันกินมื้อแล้วไปเอาอีกแกงแกงมะถั่ว โอ้เครื่องปรุงกัน มันละ อันนี้เป็นหมักป๊อปคอร์นนะนี่ ป๊อปคอร์น อยู่กันเองเลยนะอยู่กันตามมา ลำพังเลยนะเด็กน้อยสามคนนี่ไอ้กุ๊กอ่าซื้อเก้ากิ้งแล้วไปลิ้น ไปลิ้นน้ำผู้สาวอยู่ห้วยแกงพี่น้องไงลิ้นน้ำผู้สาวอยู่ห้วยแกงแล้วก็เลือแต่เล็กน้อยอ่ะเมื่อยกิ้งโลกิ้งแล้วก็ซานกิ้งในกิ้งก็เตะทะลุไปไปไปมันในกิ้งก็แล่นไปแล่นมาปุ๊บไปปุ๊บมาเล่ร่อนไปเรื่อยไปทั่วเลย น้องในกิ้ง ไปหาแม่แน่มาหาเอื้อยอ้ายแน่ แต่ว่าตอนสวยเรากินข้าวอยู่นี่บางเทื่อก็ไปกินพุทธ นอนพุทธส่วนหลาย เมื่อได้เซงฮะโลต๊อก เดือนได้เซง
โอ้โห
<coughs> บ่ฮู้เลย
เดือนสี่เดือนห้าพูน
เดือนสี่เดือนห้าเนาะ ตอนนี้เดือนอันนั้นบ่ได้ไปเล่นบุญสร้างเนาะ บ่ได้ไปดอกบ่มีเงิน บ่ได้ไปน้ำเขาดอก บ่มีเงินไปแล้วก็บ่มีรถยังไง โลต๊อกมาพี่ มื้อ มื้อนั้นอ่าไปตัดแขนมันขายได้หลายปานใดแขนมา ได้จักพัน
สี่สิบสี่พัน
ได้สี่สิบสี่พันได้สองโลจักขีด
สองโลสามขีด
สองโลสามขีดเขาให้สี่สิบสี่พัน เอาไปเฮ็ดอย่างเงิน
อืมเอาไปจ่ายอาจารย์
เอาไปจ่ายอาจารย์ให้จ่ายอาจารย์ อันค่าเก็บเกณฑ์ในโรงเรียนเนาะ ค่าน้ำค่าในค่าหันค่านี่เก็บมันเก็บนี่เก็บหลายสิ่งหลายอย่าง
ค่าบัวหน้ารุ่น
บ่ได้ บ่ได้มีแต่ค่าเทอมนะพี่น้องเอ้ย
ค่าห้องอะไรค่า
ค่าห้อง แล้วอันโรงเรียนเจ้ามีอันกินเลี้ยงอยู่บ่เขาเฮ็ดอยู่บ่บ่เฮ็ดบ่
โว้ยโรงเรียนตัวนี้
เฮ็ดเฮ็ดเดือนใด
มันบ่เฮ็ดบ่
บ่ บ่ได้เฮ็ดดอกบ่ได้เฮ็ดดอก
บ่เฮ็ด
ปกติจะมีกินเลี้ยงเมื่อเมื่อเราบอกเงินขายแขนมา
มันละ
เมื่อละ บ่ได้ไปเล่นบุญสร้างหรอกเนาะ บ่มีเงินมีคำไปเล่นดอกพี่น้องเอ้ยบ่เพิ่นก็บ่ได้ไป บ่เพิ่นบ่ค่อยอินปานใด ถ้ามีเงินบ่เพิ่นก็อยากเอาหอบไปมันหมดนี่ บ่เพิ่นก็บ่มีคือกัน ถ้ามีเงินบ่เพิ่นก็จะหอบไปมันหมดหอบไม้กิ่งโลกิ่ง เหมยกิ่งซ่านกิ่งเอาไปกิน แนวกินเอาไปลิ้น พุ่นแหละต้องใช้เงินประมาณเอ่อ ห้าหกแสนพุ่นละจังบ่พอห้าหกแสน น่าสิประมาณล้านหนึ่งพุ่นละจังสิได้กินได้อยู่ได้กิน ประมาณล้านหนึ่งก็ประมาณสองพันประมาณสองพันบาทจังสิเที่ยว หมดเพราะว่าเด็กน้อยหลายคนเด้ เก็บไปให้หมดแต่ว่าบ่มี บ่เป็นหยังอายก็ยังบ่ได้ไปเนาะบ่ไปเนาะ รีบบุญสร้าง อายก็ยังบ่ไป ถ้ากินข้าวบัดนี้ถ้าข้าวมันสุกแล้วก็กินข้าว บุญปีใหม่ของเผ่าอิวเมี่ยนก็ผ่านไปละ ได้ไข่แดงอยู่บ่สิเจ้าก็ได้
บ่เลือกนะ
ได้เฮ็ดไข่แดงอยู่บ่
บ่แม่นหน่วยบ่หน่วยหยังเอาไปก้อนซ่องหน่วยค่อยเอาไว้หันซ่องหน่วยค่อยเอาไปห้อยอยู่พุ่นค่อยบ่ค่อยไปเฮือนได้ฟ้ามาหอดหมด
เออ
<laughs> อย่างอีกสี่หน่วยเสือ
ไข่สามสิบหน่วยพุ่นเนาะ ไข่
เรือ
หลาย
เรือสาอันไหนเพิ่นสาอัน
ๆอ๋อเจ้าเจ้าเจ้าบ่ได้เฮ็ดหมด
อันนั้นบ่เฮ็ด บ่มีจุดนึงมันแตกมีจุดนึงค่อยต้มแตกแล้วมีจุดนึงยอมซี่บ่ขึ้น
เออแล้วแล้วได้แต่ซาวหน่วย
แม่น
แล้วปั่นกันไข่แดง เอาโอเคเนาะพี่น้องบ่าวเพิ่นมาต่อหลอดไฟให้น้องน้อยหนึง แว่มาลิ้นแว่มาลิ้นมามาเบิ่งนำเบิ่งหลอดไฟขาดอ่าได้หลายมื้อแล้วล่ะได้สามสี่มื้อแล้วบ่าวเพิ่นหากก็ฮู้มื้อวานนี้ มื้อนี้บ่าวเพิ่นก็เลยอ่าเอาหลอดไฟมาเปลี่ยนให้น้องมาต่อให้น้องเปลี่ยนอันใหม่เลย
มันเสียยังมันเป็นดำหมดเลย
มันดำแล้วมันใช้งานโดนมาเด้
แม่น
มันโดนละ ตั้งแต่สมัยประตูพุ่นละฮะ ได้หลายปีละ ค่าไฟนี่เดือนเท่าไหร่มายิ่ง
ต่อไป
เดือนละสามปลายพัน เดือนละสามปลายพันก็ประมาณสามสี่สิบบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณสามสิบบาท สามสิบปลายบาท
บางทีก็สิบแปดสิบเก้า
อืม เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวเพิ่นก็สิขอตัวกลับก่อนบัดนี้น้องก็หุงข้าวละ ก็เหลือแต่หุงข้าวแนวกินน้องก็เฮ็ดไว้ละน้องไม่กินเฮ็ดไว้ละ เหลือแต่หุงข้าวหุงข้าวสุกก็เจ้าก็สิพากันกินข้าวเดี๋ยวบ่าวเพิ่นก็สิขอตัวกลับก่อนบัดนี้ เอาไว้เจอกันใหม่เนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สบายดีพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีซานเก่ง สบายดี สบายดีเมยเก่ง สบายดีโลเก่ง ไปบายบายเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเพิ่นก็สบายดีหมดสู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้บ่าวเพิ่น